ฉันชอบผลไม้กล้วยไข่และละมุดทั้งเงาะมังคุดลางสาดลำไยขนุนน้อยนาแตงโมแตงไทยมะม่วงใบใหญ่ฝรั่งพุทรา สวัสดีค่ะเด
สวัสดีค่ะเด็ก็
กๆคุณครูเฟิร์น
วันนี้พบกับคุณครูพลอย
ๆและคุณครูจิ๊กกันอีกแล้วนะคะ
เมื่อสักครู่เด็กๆได้ฟังเพลงฉันชอบผลไม้กันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็เตรียมผลไม้กันมาคนละหนึ่งอย่างของคุณครูพลอยเป็นแอปเปิ้ลค่ะ
ของครูเฟิร์นเป็นกล้วยหอมค่ะ
ส่วนของคุณครูจิ๊กนะคะ เป็นกีวีนะคะเด็กๆ ค่ะ แล้วเรานะคะจะนำผลไม้ทั้งสามชนิดนี้นะคะ ไปทำเป็นเมนูพิเศษนั่นก็คือเมนูอะไรคะ
ฟรุตเค้กโยเกิร์ต
ฟรุตเค้กโยเกิร์ตค่ะ ทาดา และนี่ก็คือวัตถุดิบในการทำเมนูฟรุตเค้กโยเกิร์ตนั่นเองค่ะเด็กๆ วัตถุดิบชิ้นแรกนั่นก็คือโยเกิร์ตนั่นเองค่ะ ชิ้นที่สองก็คือแครกเกอร์นั่นเอง และสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือผลไม้ของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ผลไม้ของคุณครูนะคะ ก็ประกอบไปด้วยแอปเปิ้ล กล้วย แล้วก็กีวีนะคะ เด็กๆสามารถเลือกใช้ผลไม้ที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำเมนูฟรุตเค้กโยเกิร์ตกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ขั้นตอนการทำฟรุตเค้กโยเกิร์ต เด็กๆควรล้างมือให้สะอาดก่อนลงมือทำอาหารนะคะ
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาหั่นผลไม้กันนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เพราะว่ามีดนะคะเป็นของมีคมค่ะ อาจทำให้เกิดอันตรายกับเด็กๆได้ค่ะ แล้วเราก็หั่นแอปเปิลตามแนวยาวแบบนี้นะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้ค่ะ ค่ะเมื่อได้แล้วนะคะ เราก็นำใส่ชามเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาหั่นกีวีนะคะ ซึ่งหั่นเหมือนกับแอปเปิลเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะเราก็หั่นให้เป็นลูกเต๋านะคะ ชิ้นเล็กๆพอดีคำเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาหั่นกล้วยนะคะ ก็คือผ่าครึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็ปอกเปลือกค่ะ แล้วก็นำกล้วยมาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วนี่ก็คือผลไม้ที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะขั้นต่อมานะคะ เรานำแครกเกอร์นะคะ มาใส่ถุงซิปล็อกนะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้ถุงอะไรก็ได้นะคะ ที่มีที่บ้านนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำมาบดบดบดแบบนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำใส่ถ้วยได้เลยค่ะ และเราก็ได้เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ เราก็นำภาชนะมาใส่แครกเกอร์เป็นชั้นที่หนึ่งนะคะ ต่อมาเราก็จะมาใส่โยเกิร์ต เราสามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ และต่อมาเราก็จะมาตกแต่งหน้าด้วยผลไม้กันค่ะ เด็กๆก็สามารถเลือกใช้ผลไม้ตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เมนูฟรุตเค้กโยเกิร์ตของเรา เด็กๆทราบไหมคะว่าผลไม้มีประโยชน์มากมาย มีทั้งวิตามิน เกลือแร่ เด็กๆควรรับประทานผลไม้อย่างเป็นประจำ เพราะผลไม้จะทำให้เด็กๆ มีพลังในการทำกิจกรรมอื่นๆ
ค่ะ เมื่อเด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถลองทำเมนูฟรุตเค้กโยเกิร์ตกับผู้ปกครองที่บ้านได้นะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปภาพมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจิ๊กนะคะ ก็ต้องขอตัวไปรับประทานฟรุตเค้กโยเกิร์ตก่อนนะคะ นี่ อร่อยมากค่ะเด็กๆ